ตอนนี้ก็กำลังย่างไปนะคะ
ค่ะนางงามแต่กะย่านค่ะ
กำลังย่างเข้าป่า ว่าสิไม่ว่าสิไปเข้าป่าแต่ก่อนสิบโมง ที่ไหนได้เก้าโมงครึ่งแล้วยังไม่ถึงป่าเลยนะคะ
มีแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวกินเข่าก่อนว่าละลองทับต้องเดินได้ทอง
หิวเข่าหิวเข่า ใช่ไหมใช่ไหมปะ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 
อันนี้ อันนี้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในป่าแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวสิพาไปหาเห็ดแล้วมันสิมีบ่มีจืนค่ะ ใช่ป่ะก็ต้องเข้าไปเบิ้งนะคะไปไปตามไปตามไปมามามาตามมาตามมา เดี๋ยว ตามมาตามมา
วันน่ะไก่น้ำข้างนี่เนี่ย
แต่งมือกล้องแต่งมือกล้อง
อ่ะดูรอบๆ
ตามมาตามมา ไปจัก
ไก่น้ำทางอะไรก็พูดติดตามค่ะ
นั่นนี่เอ้ยมีคนมาหาเห็ดถามนางดูมี
ไปไปหูจักเนาะ
เอ้ยถามเบิ่งมีเห็ดบ่
โอ้มีฝรั่งบ่โอ้นั่นเด็กฝรั่ง เออจืดไม่ดีเนาะ
จืน
แต่แต่ทำชื่อก่อน
<laughs> มีเห็ดบ่
ทำชื่อก่อน
เอาว่า โอ้ย
มันจะมี
เอ้ยไปทางนี้บ่สันนะเขาว่านางบอกว่าทางนั้นบ่มี
เพื่อนบอกเดี๋ยวว่างกินมาเพื่อนบอกว่ามันบ่มีพนาได้เพื่อนได้มาสองดอก
บ่แต่เขาต้องย่างทางนั้นมองพุ่นนะแม่มันสิมี
มันเร็วโพด มัน
เห็นบ่มองไอ้ มองต้นไอ้นี่แม่เขาเอิ้นต้นหยังวะ
ก็ได้ได้สิก็ได้ ครึ่งชั่วโมงผ่านไป บ่ได้จักดอก ฝนก็ลงเม็ดนิดนึงนะคะ หรือว่าฝนมันมันตกเนาะหรือฝนมันตก เยอะไปมันก็เลยว่าท่านได้มี ปีแรกมาเก็บเห็ด ฮะ เนี่ยมันสิออกทัน เงือดไหล มันมีแต่
ก็นี่เด้ก็เป็นคุ้มได้ล่ะ
มันมีแต่เห็ดอันนี้นะ
บอมมัน
บ่รู้ว่ามันคือเห็ดหยังเนี่ยจ้ะ
เป็นคุ้มเลยนะ
มันก็ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรเนาะ
เก็บไปก็
แต่ว่ามันบ่ขิวมันก็เป็นกินคือเห็ดแหม
ใช่แค่ดำดำนั่นแต่ว่าอันเนี้ยบ่แน่ใจ
อันนั้นเห็ดไตเบื่อ
เห็นมันสวยถ่ายรูปก่อน
อันนี้จะเห็ดนางโว อันนี้เห็ดวังเห็ดพระราชวัง
คุณ
บ่กินบ่ได้ดอก
อืมพี่ก็ว่ากินบ่ได้ดอก
ถ้ามันดำ
ต้องดมกิม
โอ้ยอย่าไปดมดมเฮ็ดผิดวินเด้อสิบอกให้
เห็ดมันก็เหม็นอ่าเห็ดมันก็เห็ดก็กินคือเห็ดนี่ละเลย
มันกินไม่ได้คิว
ดมเห็ดผิดเป็น
คิวคิวคิวเพราะแต่เห็นอีหยังก็ไม่รู้อ่ะ มันก็ไปขึ้นน้ำใหม่ยังสิ เนี่ยเนี่ยเห็ดอันนี้สีเหลืองๆเห็ดยังเนี่ย เนี่ยแม่ อันนี้ กลับบ้านจะทันไหมนะ <laughs> เมื่อย วินหัวย้อนดมเห็ดนี่ล่ะ
หาย่างมาสูดป้าเว้ย
มาเด้อขวัญเอ้
<laughs> ดอกแรก
ย ชั่วโมงแรก
แบ่งให้ยังว่าใจเย็น
แสดงว่า มันจะมีหรือมันไม่มี มันต้องมีเนาะไปไปกันต่อไปหาต่อไปเอาตัดสาธิตวิธีตัดเห็ดดู
ตัดเห็ด <laughs> ฟันหาเห็ดเป็น
เอาเห็ดจังไดล่ะ
ไว้นี้เขาต้องเอาอันนี้ออกไง สันก็เปลี่ยนกระเป๋าเขาตัว
ดอกกระเจี๊ยบ
ยังสี่แม่นบ่กลัวมานั่งปัดตูดเห็ด <laughs> เบิดมือพอดี
โอ้ยดอกแรกคุ้มใจเด้อค่ะย่างมาบักโดนหนึ่ง
ปาดสุดยอดสุดยอด
จะสองชั่วโมงแล้วนะคะ ได้เห็ดดอกเดียว <laughs> ได้เห็ดดอกเดียว ตรงบรรยากาศ ลงจ้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> จำทางออกไม่ได้แล้วบัดนี้เลยเหรอ ไปหาหน่อไม้โอ้แม่แม่หาทำไม ไปหาเห็ด พ่อป้าทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวหาพ่อทำไมแป๊บนึง มันมีบ่ โอ้ยมันเป็นไพ่เบิดแล้ว
หนูก็ไม่มีนะพี่หนูไม่ได้ เอาก็ลองไปเรื่อยๆ ไกหมดมาหมดมาจะเข้าเราจะเข้าได้ กัน น้ำน้ำไหนตัวไหนตัวไหนเขาจะ
ทางเก้
ทางเก่า
ออกไม่ได้จ้า
<laughs>